บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครอง อันดับแรกเลยก็คือ ให้ความรักความเอาใจใส่กับคนในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการให้กำลังใจคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ข้อต่อไป การดูแลลูกๆ หรือคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือลูกๆนะคะ ก็ต้องดูแลให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ต่อไป การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆ เพื่อที่ลูกๆเนี่ยจะได้จำในสิ่งดีๆของพ่อแม่และปฏิบัติตามนะคะ และสุดท้ายการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้มาให้ครอบครัวค่ะ เด็กๆทุกคนก็จะต้องใช้เงินซื้อข้าว ซื้อของ ซื้อขนม หรือสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะ การจะได้มาของเงินเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องออกไปทำงาน ทำอาชีพต่างๆ และพ่อแม่แต่ละบ้านนะคะ ก็มีอาชีพที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาจจะเป็นการรับจ้าง เป็นตำรวจ เป็นคุณครู เป็นชาวนาชาวสวน เป็นพยาบาล หรือว่ารับเหมาก่อสร้าง หรือว่าค้าขายนะคะ การประกอบอาชีพที่สุจริตเนี่ยทำให้เราได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ลองกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราประกอบอาชีพอะไรกัน ต่อมาเรามาดูบทบาทหน้าที่ของลูก หรือว่าหน้าที่ของเด็กๆกันค่ะ อันดับแรกเลยก็คือ ตั้งใจศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียน การฝึกคิดแก้ปัญหา อย่างเช่น แบบฝึกหัดที่คุณครูให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆก็ต้องหมั่นฝึกฝนทบทวนอยู่เสมอนะคะ ต่อไปการช่วยเหลือตนเองหรือช่วยงานบ้านง่ายๆค่ะ อย่างเช่น การทำความสะอาดบ้าน การช่วยพ่อแม่ถือของ หรือว่าอาบน้ำด้วยตัวเอง การใส่เสื้อผ้าถุงเท้า รองเท้าด้วยตัวเองค่ะ ครูเพลงคิดว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ และสามารถแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้แน่นอนด้วยค่ะ
Wow.
ข้อต่อไปค่ะ การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่ว่าจะเป็นกับคุณพ่อคุณแม่ กับคุณครู หรือว่ากับผู้อื่น เราก็ควรที่จะพูดจาสุภาพต่อกันนะคะ ยิ่งเป็นเด็กๆแล้วนะคะ หากพูดจาไพเราะ มีหางเสียง ค่ะ ครับ ผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะเด็กๆ และข้อสุดท้ายค่ะ คือการเชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ คือคนที่หวังดีกับเด็กๆมากที่สุดเลยค่ะ เราก็จะต้องเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ และก็ต้องเป็นคนดีของสังคมด้วยนะคะ